สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกข่าวเกี่ยวกับ Team of the Season แล้วก็สิ่งที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็คือ อย่างแรกเลย New League Reward อันนี้เป็นของคุณฟรีเอ้ย เอฟ ซี Forum นะครับ FC Mobile Forum ก็อันนี้มันค่อนข้างที่จะยืนยันมาหลายที่แล้วนะ อย่างมาร์ติลิสตาเนี่ยที่มีรายชื่อหลุดแล้วมันโอกาสตรงค่อนข้างสูงเนี่ยก็เปิดชื่อออกมาแล้ว แล้วก็ประมาณนี้ครับ นักเตะที่จะรีเข้ามาในร้านค้าของลีกนะ ก็คือแคปเดวิยาสามหมื่นแต้ม แล้วก็จูดเบลลิงแฮมหนึ่งร้อยห้า การ์ดสวยมาก ยังไม่เคยจับการ์ดแบบนี้เลยนะผมอะถึงแต้มลีกถึงปุ๊บก็แลกเพชรแลกเพชร และคนสุดท้ายการกลับมาของเกิร์ตมุลเลอร์ตำนานผู้ล่วงลับนะครับ ก็ทุกคนคิดเห็นยังไง คิดว่าจะแลกมาใช้ไหม ส่วนตัวผมก็คงจะไม่ มันมันไม่ค่อยน่าเล่นเหมือนไอตอนยาย่าตูเล่นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า อย่าง Team of the Season ที่จะเข้าเดี๋ยวเอาอย่างแรกคือรายชื่อของคุณมาร์ดิลิต้านะที่ผมบอกว่าเออมันมันเวลาชื่อหลุดออกมามันค่อนข้างตรงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เนี่ยตำนานที่จะเข้าไม่รู้ว่าน่าจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะจริงๆกิจกรรมเนี้ยตำนานเข้าจะเข้าเยอะมากนะครับอ้าวผมว่ามาดูสามตัวแรกเลยดีกว่าตำนานใหม่ตำนานฮีโร่ที่จะเข้านะครับ ดุมเบียกองหน้าไม่รู้ทุกคนรู้จักไหมแล้วก็แชวินโยโอ้โหนี่ผมฟูอาร์เซนอลต้องมีผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามารีวิวให้ได้นะครับ แล้วก็อีกคนนึงอีบาโดชื่ออีบาโดหรืออีบาโบหรืออีบาเบ้เฮ้อะไรวะแต่ในของคุณมาร์ดิลิต้าเนี่ยเขาจะเขียนว่าอีอีบาโบนะครับ ก็ประมาณนี้ตำนานใหม่เป็นตำนานฮีโร่นะครับ อาจจะไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกัน ตำนาน Team of the Season รอบนี้จะมีอัลโอไวลาน โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยจะวิ่งขนาดไหน เจเจโอโคชา มัตเทอุส อองลี โอ้โห ฟูอาร์เซนอลผม เปอร์ตี นี่ Team of the Year ผมยังใช้อยู่เลยนะ แล้วก็ละตัวที่หลายคนรอคอยครับ ฟานบาเทน ลงไปใน TikTok มีแต่คนบอกรอบาเทนนะ แล้วก็อังเดรเชฟเชนโก สตีเวนเจอร์ราร์ด คาราเกอร์ แล้วก็ลิลิยองตูรามนะครับ นี่คือชื่อประมาณนี้ รายชื่อของนักเตะที่จะเข้าผมคิดว่าน่าจะเข้ามาในรอบลีกเอิงนี่แหละ ผมคิดว่านะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เข้าทุกคนนะครับ คือหลายคนก็ไม่เคยเล่นในลีกเอิงไง อาจจะเอาแค่ตำนานที่เคยเล่นในลีกเอิงมาก่อนนะ มันจะได้ make sense กันก็ ประมาณนี้ครับสำหรับสิ่งที่นำมาฝากกัน เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่หรือเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะเอามาบอกกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ